สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชา ประวัติศาสตร์ ป.สาม เรื่องทบทวนผู้สถาปนาอาณาจักรไทยกันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถระบุพระนามและพระราชกรณียกิจ โดยสังเขปของพระมหากษัตริย์ไทยที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรไทยได้ พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรไทย อาณาจักรที่หนึ่ง อาณาจักรสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ อาณาจักรที่สอง อาณาจักรอยุธยา สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง อาณาจักรที่สาม กรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และอาณาจักรที่สี่ กรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พระราชประวัติ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ มีพระนามเดิมว่า พ่อขุนบางกลางหาว เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางเสือง มีพระราชโอรสสองพระองค์คือ พ่อขุนบานเมือง และพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระราชกรณียกิจ ร่วมมือกับพ่อขุนผาเมือง รวบรวมไพร่พลขับไล่ขอม จากนั้นได้สถาปนาสุโขทัยขึ้นเป็นราชธานีในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง และเป็นผู้วางรากฐานการปกครองแบบพ่อปกครองลูก สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง พระราชประวัติ ทรงมีพระนามเดิมว่าพระเจ้าอู่ทอง อพยพไพร่พลหนีโรคระบาดและภัยธรรมชาติ มาตั้งเมืองอยู่บริเวณหนองสโหน เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์อู่ทอง และขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม พระราชกรณียกิจ สถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นราชธานี เป็นผู้วางรากฐานการปกครองแบบจัตุสดม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างวัดต่างๆ เช่น วัดพุทธไทยสวรรค์ วัดป่าแก้ว และวัดพระราม สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีพระนามเดิมว่า สิน เป็นบุตรของนายไหฮองกับนางนกเอี้ยง ก่อนรับราชการเคยบวชเรียนที่วัดโกษาวาส สำนักของพระอาจารย์ทองดี ขึ้นครองราชย์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เป็นผู้กอบกู้เอกราชจากพม่าครั้งที่สอง สถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานี ปราบก๊กเหล่าต่างๆและรวบรวมไพร่พล พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีพระนามเดิมว่าทองด้วง เป็นบุตรของพระอักษรสุนทรศาสตร์หรือทองดีและคุณหญิงหยก เข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กหลวงในสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร รับราชการที่เมืองราชบุรีในตำแหน่งหลวงยกกระบัดในแผ่นดินสมเด็จพระที่นั่งสุริยาศอมรินทร์ เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีและสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเป็นราชธานี ทรงย้ายเมืองหลวงจากธนบุรีมาเป็นกรุงเทพมหานคร มีบทบาทสำคัญในสงครามเก้าทัพ ดังนั้นเราจะเห็นว่าอาณาจักรไทยมีพัฒนาการสืบเนื่องมายาวนาน ตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี จนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ เนื่องจากมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถในการวางรากฐานชาติไทยให้เจริญรุ่งเรืองสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน